จริงๆไอ้สมญานี้น่ะ คุณดำรงพุทธานแห่งคู่สร้างคู่สมเป็นคนให้นะคะ เพราะว่าประโยคแรกที่เราเจอกันเนี่ยเขาก็ถามว่าอาจารย์เป็นอะไร บอกว่าเป็นเภสัชกร และอาจารย์ทำอะไร บอกว่าเป็นยิปซี ถ้างั้นผมขอเรียกอาจารย์เภสัชกรยิปซีก็แล้วกัน ก็เลยได้ชื่อนี้มาค่ะ อายุหกสิบแล้วเนี่ยเรื่องเกิดขึ้นมากมายค่ะ ก็คือการเร่ร่อนไปตามประเทศต่างๆ ทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแอฟริกานะคะ เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเอดส์หรือผู้ป่วยอื่นๆเข้าถึงยาได้ อันนี้เป็นลักษณะของคนที่มันเร่ร่อนนะคะ ไม่มีไม่มีที่อยู่กับที่อย่างนั้นนะคะ เป็นคนเกาะสมุยค่ะ พ่อแม่คุณตาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ พ่อเป็นหมอ แม่เป็นพยาบาล คุณตาเป็นหมอแผนโบราณ แล้วก็เป็นปลัดอำเภอคนแรกของเกาะสมุย ความจำอะไรที่ดีๆเนี่ยมันต้องมาจากเด็กๆอะค่ะ ความฝังใจเนี่ยฝังใจที่พ่อไปรักษาคนไข้ บางทีไม่มีไม่มีรถพ่อก็ขี่ม้าไปนั่งรักษาผู้ป่วย คนไข้ไม่มีเงินให้ บางทีเขาก็ให้เป็นปลาเป็นกะปิเป็นกุ้งแห้งเป็นน้ำปลาให้เป็นตู้เย็นก็ยังมีนะ มันก็ให้ก็หลายๆหลายๆแบบ แล้วทำให้เราคุ้นเคยไงคะกับการการช่วยเหลือคนการเสียสละนะคะที่มีอยู่แล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่พอเพียง เราไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ จริงๆเราไปทำให้มันร่ำรวยกว่านี้ หรืออะไรก็มันก็ทำได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราพอเพียงก็ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับศาสนาด้วยนะคะ ที่มาหล่อหลอมเราแบบนี้ ไม่ได้ถูกสร้างเป็นนักวิทยาศาสตร์นะก็ถูกสร้างให้เป็นคนดีมากกว่านะคะ แต่ว่าเอ่อเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ในสายทางการแพทย์เอ่อ เราก็ไปเรียนวิทย์นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าถามได้ถ้าเลือกได้ตอนนั้นก็ก็ชอบศิลป์นะคะ การที่อยู่โรงเรียนราชินีเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนที่เป็นศิลป์มากมาย โรงเรียนนี้ก็เป็นหล่อหลอมศิลปินทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ เป็นเป็นนักเรียนวิทย์ที่เป็นประธานชมรมวรรณศิลป์นะคะ เพราะว่าเราชอบชอบทางศิลป์แล้วก็ชอบขีดเขียนแต่งกลอนเลยก็ไปเรื่อยๆนะคะ แต่จริงๆอ่ะก็เรียนวิทย์อะค่ะ คือมันก็เหมือนกับมันมีสองอย่างอยู่ในอยู่ในคนคนเดียวกันมีมีสองด้าน แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในอนาคตพอเป็นเภสัชแล้วเนี่ยคิดว่าไอ้การมีความเป็นศิลป์อยู่ในตัวเนี่ยทำให้เราคิดอะไรได้ เยอะแยะไม่เหมือนกับวิทย์อย่างเดียว คนเราต้องมีสองด้านนะคะ ความละเอียดอ่อนในหัวครีเอทีฟทั้งหลายเนี่ยอาจารย์ลองดูนะคะมาส่วนใหญ่มาจากวิทย์นะคะ อย่างดูไมเคิลแองเจโลเนี่ยเขาทำไมเขารูปปั้นเขาเนี่ยมันถึงพริ้วได้ขนาดนั้นหินอ่อนนะคะ มันเหมือนกับเป็นเป็นเป็นผ้าจริง ๆ เลย จริง ๆ ก็คือหินอ่อนเขาเป็นหมอนะคะ แต่ทำไมเขาทำได้ขนาดนั้นนะคะ หรือไอน์สไตน์เนี่ยจริงๆเขาก็เป็นศิลปินนะคะนะก็จริง ๆ ความเป็นศิลปินเนี่ยมันจะช่วยในในแง่ของการคิดริเริ่มอะไรใหม่ ๆ ได้เยอะเลยค่ะ คือถ้าชอบวิชาไหนก็จะก็จะ top วิชานั้นแล้วก็ได้ A หมดเลยนะคะไม่ต้องไม่ต้องเรียนมากกว่า A อยู่แล้วนะคะ แต่จะไม่ชอบวิชาที่ต้องท่องอะค่ะมันจะบอกว่าสุขไหมก็สุขบ้างทุกบ้าง แต่ก็เรียนเรียนไปก็ถือว่าเรียนยังไงก็ผ่านอยู่แล้วคือคือยังไงก็ก็ก็ไม่ก็ไม่ตกนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากมากก็ก็ผ่านได้ค่ะ จริงๆก็ไม่ได้สอนอะไรเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันมันเป็นการอยู่ร่วมกันของเอ่อคนที่มาเรียนเพื่อจะต้องการปริญญา เพราะว่าการเรียนบ้านเราเนี่ยเรียนแบบเรียนแบบวัตถุนะคะอาจารย์วัตถุเรียนแบบการแข่งขันนะคะเรียนแบบเอาเป็นเอาตายเพื่อที่จะเข้าให้ได้ แล้วยังไงอะคะเข้าได้แล้วยังไง มันมีความหมายอะไรไหมจิตใจมันอยู่ที่ไหนนะคะบางทีจิตใจที่เป็นสาธารณะมันไม่มีเลยไงคะ จิตสาธารณะนี่น้อยมากเลยนะคะสำหรับเด็กไทยสำคัญที่สุดค่ะ จิตสาธารณะเนี่ยเพราะชีวิตจริงเนี่ยเราต้องทำร่วมกับคนอื่น ไม่มีใคร stand alone ไม่มีใคร ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ตามเนี่ยต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเขา ไปไปเรียนที่อังกฤษค่ะ เพราะว่าเอ่อเรียนจบแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่นะคะพอจบปุ๊บก็ยังไม่อยากทำงานด้วย ก็ไปไปอังกฤษนะคะไปอังกฤษก็อยากไปอย่างที่ตัวเองชอบอะค่ะคือมันรู้สึกว่า ขอตามใจตัวเองสักครั้งเถอะในชีวิต ใช่ก็ไปสนองความต้องการของตัวเองค่ะก็เลยไปเรียน ดนตรีบ้างไปเรียนเชคสเปียร์บ้างไปเรียนอะไรไปเรื่อยๆไปทั่วเกาะอังกฤษแล้วค่ะก็ยังไปเรียนเชคสเปียร์เรียนโรเบิร์ตเบิร์นส์เรียน ไอ้ <laughs> ไอ้ดนตรีอะไรทั้งหลายแหละออเคสตราเรียนหมดทุกอย่างเลยค่ะที่ที่ไม่ใช่เภสัชนะคะไปทั่วหมดเลยค่ะปีครึ่งอะค่ะ สอนค่ะสอนให้มีจิตใจละเอียดอ่อนสอนให้สอนให้อะไรนะชื่นชมธรรมชาติสอนหลายๆอย่างเวลาเรานั่งฟังโดยเฉพาะ classical music เนี่ยนะคะมันเราจินตนาการอะไรต่างๆได้มากมายนะคะอย่างฟังไซบีเรียสเบอร์เบอร์สองกับเบอร์ห้าเนี่ยพอฟังปุ๊บเหมือนกับเราอยู่กลางมหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมีทำให้เรามี imagination มีความฝันมีจินตนาการได้ปีครึ่งจนคุณพ่อบอกว่าพอแล้วล่ะลูกได้มาหมดทุกใบแล้วปริญญาประกาศนียบัตรก็ให้เรียนเภสัชได้แล้วก็เลยไปเรียนเภสัชต่อ ก็ไปเป็นอาจารย์ที่สงขลานครินทร์ค่ะก็เป็นคนเกาะสมุยก็เป็นคนใต้ก็คิดว่าจะไปช่วยบ้านเกิดนะคะก็ไปสอนอยู่สองปีก็เป็นหัวหน้าภาควิชาเภสัชเคมี เอ่อน่าเบื่อที่สุดเลยค่ะคือตอนนั้นน่ะมันไม่มีระบบเทคโนโลยีทันสมัยก็ปิ้งแผ่นใสทุกวันทุกวันทุกวันนะแล้วก็วิชาที่เรียนมาเป็นวิชาเกี่ยวกับเครื่องมือซึ่งมันต้องมันต้องก้าวหน้ามันต้องทันสมัยมันต้องอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอยู่นั่นมันก็ไกลปืนเที่ยงมากมายเหลือเกินแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราอยากทำมันไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นตามที่เราอยากเป็นนะฮะหนึ่งก็ไม่ได้สานฝันอยู่แล้วแล้วสองเนี่ยเราก็ช่วยเฉพาะเด็กกลุ่มหนึ่งอ่ะก็เด็กกี่คนแล้วก็อย่างมากก็ หนึ่งพัน คนสมมติห้าปีได้แค่นั้นน่ะมันก็กลุ่มเล็กมากเลยเราคิดว่าเราน่าจะมีศักยภาพมากกว่านั้นนะก็ลาออกก็มาทำงานที่องค์การเภสัชนะคะมีความรู้สึกว่าเออคราวนี้เราจะได้ช่วยคนเยอะขึ้นแล้วนะเราทำยาให้คนทั้งประเทศเราได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วล่ะได้ช่วยคนในวงกว้างขึ้นเพราะเราคิดว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์จากวิชาความรู้ที่ไปเรียนมาเนี่ยได้มากกว่านี้ ตอนแรกก็มาดูแลเครื่องมือต่างๆคือเวลาไปเรียนเนี่ยเรียนปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านเครื่องมือหมดเลยนะคะเรียนคล้ายๆวิศวะหน่อยๆอะประกอบเครื่องมือแล้วก็วิเคราะห์แยกสารอะไรต่างๆก็เลยมาดูอุปกรณ์วิเคราะห์ของฝ่ายประกันคุณภาพขององค์การเภสัชนะก็ไป จัดระบบเรื่องเครื่องมือทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ซื้อเครื่องมือมาให้ครบให้กับที่ใช้ในการวิเคราะห์ยาเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาเราทำงานเราไม่ได้นึกถึงเงินเดือนไม่ได้นึกถึงตำแหน่งไม่นึกถึงชื่อเสียงไม่ได้ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยค่ะเราทำเพราะเราสนุกกับเครื่องมือเราก็ทำแต่พอมันหมดแล้วมันก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะเสร็จแล้วก็มาอยู่ที่สถาบันวิจัยค่ะมาเริ่มต้นงานวิจัยในองค์การเภสัชนะก็ผู้อำนวยการเขาบอกว่าให้มา set up เรื่องงานวิจัยในองค์การหน่อยตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเลยแล้วหาวิจัยในองค์การไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะยาก็ตกตะกอนบ้างสีคล้ำบ้างอะไรต่ออะไรก็มากมายนะคะแต่ว่าก็ให้มาช่วยหน่อยก็คิดว่าเราน่าจะทำอะไรได้เยอะนะคะก็เป็นเหมือนกับเป็นผู้ผู้เริ่มต้นงานวิจัยค่ะก็ก็สนุกอะค่ะตอนนั้นงานสนุกงานหนักมากนะคะทำงานนี้ไม่เคยมีวันหยุดเลยนะคะ คือตอนนั้นก็เอสก็เข้ามาในประเทศไทยแล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนที่เริ่มที่เริ่มสนใจจริงๆอะนะ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็มีผู้ป่วยแล้วล่ะเพราะผู้ป่วยคนแรกก็อยู่ที่รามาใช่ไหมคะที่เสียชีวิตก็รู้เราก็รู้ข่าวมาตลอดแหละพอตอนหลังก็มีมีแม่ผู้หญิงติดเชื้อผู้หญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อมากขึ้นแล้วก็เด็กก็ติดเชื้อมากขึ้นนี่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะตอนนั้นก็รู้แล้วล่ะคิดแล้วล่ะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีกับไอ้เรื่องนี้ก็ไปมาบุญครองไปนั่งทานข้าวก็ไปเจอนักการเมืองคนหนึ่งก็มานั่งคุยกันแต่นักการเมืองเราก็คุยกันเราก็บอกว่าผู้ป่วยเอดส์น่าสงสารจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าสงสารเขาทำไมอ่ะเขาเป็นคนเลว เท่านั้นแหละค่ะก็ทะเลาะกันสามชั่วโมงค่ะนั่งคุยเนี่ยความดีความเลวอะไรก็ไม่รู้พูดกันเนี้ยจนกระทั่งพอพูดจบสามชั่วโมงเราก็ได้ข้อสรุปก็คือเราไปลาออกจากสมาชิกพรรคนั้นแล้วเราก็เริ่มทำยาเอดส์เลยเริ่มวิจัยแล้วค่ะก็เริ่มสั่งวัตถุดิบเริ่มอะไรเข้ามาเลยก็ทำยาเอดส์ก็ลำบากนะคะเพราะว่าไม่มีใครเห็นด้วยเลยแล้วก็วัตถุดิบมันแพงมากเอ่อตอนนั้นมันก็ไม่มีใครทำนะคะประเทศไหนก็ยังไม่ทำคือมันถูก monopoly โดยบริษัทไม่กี่บริษัท อ้าวก็ไม่มีใครทำไหมคะก็ไม่มีใครทำเลยเพราะเราคิดว่าเอ๊ะทำไมคนแค่หกร้อยเจ็ดร้อยคนได้ยาน่าจะทั้งประเทศสิได้ยาคือความคิดเนี่ยมันค่อนข้าง naive นะคะคิดว่า แหมทำไมล่ะคนอื่นเขาคนเหมือนกันแล้วเขาก็เดือดร้อนเขาเจ็บป่วยเขาไม่มีเงินซื้อยาแล้วทำไมเราไม่ช่วยเขาคิดคิดอย่างนั้นนะคิดไปไกลนอกเหนือจากหน้าที่ตนนะนะคะหน้าที่ตนก็แค่แค่ทำยาแต่บอกแล้วว่าคิดนอกเหนือจากหน้าที่ตนในความเป็นศีลนี่แหละมันทำให้มันคิดไกลและทำให้มัน sensitive เป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive นะคะโดยเฉพาะกับกับเด็กกับผู้หญิงมีครรภ์อะไรเงี้ยก็จะจะอ่อนไหวมากเลยอะค่ะคือถ้าเขาไม่สบายเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบเจ็บปวดแทนเขาอะไรเงี้ยนะคะเพราะเพราะคิดแบบนี้ถึงถึงทำขึ้นมาก็สั่งยาเข้ามาหรืออะไรต่างๆเนี่ยพอทำยาผู้ใหญ่ก็ต้องมียาเด็กถ้าสังเกตเนี่ยนะคะที่ยาที่องค์การเนี่ยถ้ามียาผู้ใหญ่จะมียาเด็กเสมอก็บอกน้องๆหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยว่าเราต้องทำยาเด็กนะยาเด็กเนี่ยบริษัทยาไม่ค่อยจะทำกันเพราะว่ามันไม่ได้กำไรอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็ต้องให้ทำยาเด็กองค์การก็เลยทำยาเด็กมาตลอดนะคะแล้วตอนทำยาก็ต้องชิมเองหมดเลยนะคะทำยาเด็กเนี่ยเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าก็ทำทำไปเถอะเราก็ใส่ใส่อะไรไปเด็กมันบ่นไม่ได้พูดไม่ได้อยู่แล้วทำไมเราต้องคิดอย่างนั้นล่ะคะแล้วเด็กก็ไม่ให้เขา ไม่ได้รสดีๆบ้างหรือไงเราก็เลยทำเองแล้วก็ปรุงเองแล้วก็ชิมเองชิมเองหมดเลยละค่ะทุกทุกสูตรเลยค่ะ คือพอมันผูกขาดเนี่ย เราก็ไม่มีทางเลือกเลยอย่างสตาร์วูดีนเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ราคาวัตถุดิบตั้งล้านห้าต่อกิโลจริงๆอ่ะมันไม่กี่หมื่นหรอกแต่ทำไมแบบเขาเอากำไรซะจนกะว่าขายให้เราทีเดียวนี่รวยตั้งบริษัทใหม่ได้เลยหรือยังไงคือคนไม่ค่อยมีคุณธรรมอะไรเลยนะคะอยากจะรวยเร็วรวยมากเลยทันทีเลยนั่นมัน เนี่ยเราก็ต้องต่อสู้กับหนึ่งผู้นำเข้าในประเทศไทยนะคะสองกับบริษัท ที่ผลิตวัตถุดิบด้วยแต่ความที่เราไปประชุมประชุมเอสเนี่ยไปประชุมทุกครั้งทุกปีเลยนะคะไปพอไปถึงเราก็ไปติดประกาศนะติดประกาศมันมีบอร์ดอยู่นะติดประกาศว่าใครมีวัตถุดิบนี้มั่งช่วยเสนอฉันหน่อยนะติดทั่วหมดเราก็ได้ได้แหล่งเยอะไงคะตอนนั้นได้จากไซปรัสก็ได้จากเบลเยียมก็ได้จากจีนจากอินเดียได้ได้หลายที่เลยนะคะ ทำยาเอสไปเรื่อยๆแล้วก็มีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกับบริษัทยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเรื่องยาเอสตัวหนึ่งคือยา ดี ดี ไอ นะฮะอันนั้นก็ก็เป็นบทเรียนมากมายนะคะเในการต่อสู้กับยักษ์ใหญ่ก็ศัตรูมีทั่วหมดนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะตอนอยู่องค์การเนี่ยยังมีคนมาเตือนนะคะบอกว่าพี่พี่พี่มีศัตรูเยอะมากเลยนะบอกว่าไม่เยอะนะมี สองพันสองร้อย คนนั้นคือพนักงานองค์การนะก็ทั้งหมดอะ แต่ว่าทำไมล่ะคะถ้าเราทำอะไรเนี่ยแล้วเราไม่ได้โกงไม่ได้อะไรเนี่ยเราก็ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันก็มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเราก็ไม่เห็นต้องแคร์ใครเลยเพราะว่าคนพวกนี้ก็ไม่ได้มาเลี้ยงดูเราคนที่เลี้ยงดูเราก็คือราชการใช่ไหมคะเลี้ยงดูเราก็คือพ่อแม่เราแล้วเราจะไปห่วงอะไรนะคะเราก็ทำไปยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องไม่ต้องแคร์อะไรทั้งนั้นแหละใครจะพูดอะไรก็พูดไป คือพี่คิดว่าจากมีการเข้าอาศัยธรรมะเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะในการทำงานเนี่ยทำให้เราหลุดพ้นจากตรงนี้ค่ะหลุดพ้นจากคำชมคำด่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันหลุดไปหมดแล้วนะคะอ๋อไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะเวลาขึ้นไปรับรางวัลอะไรก็ไม่รู้สึกอะไรเลยว่าเออฉันเด่นกว่าคนอื่นนะหรืออะไรไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะก็เฉยๆก็รับก็รับมาบางทีก็ไม่รับให้คนอื่นไปรับแทนเพราะว่าขี้เกียจไปรับมันก็แค่นั้นเองมันก็เสียเวลา คือดีใจค่ะดีใจพูดกับน้องๆน้องที่เขาทำงานต่อมาบอกเขาว่าไม่นึกเลยนะว่าจะมีวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ทำไปแต่ว่าก็จบแล้วก็คือจบแล้วในประเทศไทยก็ก็ดีแล้วทุกคนได้ยาเราพอใจแล้ว ก็เปลี่ยนชีวิตค่ะเปลี่ยนชีวิตมันก็มีเหตุนะคะที่ต้องเปลี่ยนชีวิตเพราะว่า เรา เรา เราอยากไปถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตยาให้กับประเทศที่ยากจนประเทศที่เขา ที่เขาไม่มีโอกาสจะทำยาอีกเลยนะคะก็คือสอนให้เขาตกปลาเรื่องแอฟริกาค่ะเพราะแอฟริกาเป็นทวีปที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะจากจากปัญหาเอดส์เนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นคนชอบทวีปแอฟริกาค่ะสมัยเรียนหนังสือที่อังกฤษเนี่ยไปแอฟริกาทุกปีเลยค่ะไปทั่วไปหมดเลยนะเอธิโอเปียก็ไปแล้วกษัตริย์ไฮเลเซลาซีสมัยนั้นแกอยู่ก็ไปไปหมดเลยค่ะอืมก็ไม่รู้ยังไงนะคะเป็นชะตาชีวิตหรืออะไรไม่รู้ที่ทำให้ ทำให้ชอบทวีปนั้นคือเราชอบชอบสัตว์ชอบคนถึงเขาจะตัวดำจะมีกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ก็ชอบอะค่ะคือรู้สึกว่าเขาเขาจริงใจ เรียบง่ายคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นพูดยังไงก็ทำอย่างนั้นจะฆ่าก็ฆ่ากันไปเลยนะมันก็ก็ก็ตรงไปตรงมาดีมันมันง่ายในการในการคบหาสมาคมมันไม่มีเปลือกอะค่ะก็ไปสอนเขาทำยาก่อนจะสอนให้ทำยาก็ต้องมีที่ทำยาก่อนนะคะก็คือต้องต้องไปวาดแปลนโรงงานก่อนนะเพราะบางที่ก็ไม่มีโรงงานวาดแปลนโรงงานควบคุมการก่อสร้างพอก่อสร้างเสร็จก็สั่งเครื่องมือมาแล้วก็สอนเขาทำยาก็ทำได้ทุกอย่างนี่คือข้อดีของการเรียนเภสัชนะคะเราเรียนหลายวิชาหลากหลายเรียนไปหมดเลยเรียนมากมายนะคะเออจะดึงตรงไหนมาใช้ก็ใช้ได้นะคะเราจะเอาดีทางไหนก็ได้นะเพราะว่าเราเรียน background นี่เรามีแล้ว basic มีหมดแล้ว ต่อยอดเอาเองนะ ต่อยอดทางการวาดรูปแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้เรียนนะคะเภสัชวาดรูปเนี่ยเรียนมาจากโรงเรียนนะซึ่งการวาดรูปเนี่ยหนึ่งเราทำให้เราวาดไอ้ layout ของโรงงานได้แปลนโรงงานนะหรืออันที่สองเนี่ยเราสื่อสารกับคนเนี่ยวาดรูปสื่อสารได้อย่างคองโกเนี่ยพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยวาดรูปตลอดเลยนะวาดไม่กี่รูปต่อวันเนี่ยนะอ๋อเงินก็เอาเงินที่บ้านนะฮะเพราะว่าไป ก็ไม่ได้เอาจากที่ไหนนี่คะ อ่าก็เอาเงินที่บ้านการเดินทางการที่พักอะไรต่างๆก็เงินที่บ้านนะก็ยังพอมีรวยแล้วสู้แปลงห้องขยะแปลงคาเฟ่ทีเรียแปลงตึกร้างแปลงโรงงานร้างให้มาเป็นโรงงานยา จะถนัดแบบนี้ก็นี่ไงคะถึงบอกว่าการเป็นผู้จัดการการบริหารจัดการเนี่ยสำคัญค่ะ ซึ่งจริงๆมันต้องมี talent ทางนี้นะคะคนเนี่ยแล้วเราต้องไม่ทราบจะสอนวิธีแบบไหนนะคะแต่ต้องสอนเด็กเนี่ยให้ให้มีความสามารถในการเป็นผู้จัดการให้ได้เพราะชีวิตเรามันก็คือการจัดการนั่นแหละ สิบปีค่ะปีนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะเราก็ยังไปทำงานที่แอฟริกาอยู่ว่าไม่ได้หยุดนะคะก็ถึงเป็นยิปซีนะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนเลยนะ นี่ก็ไปทำสามจังหวัดภาคใต้ด้วยอ่ะอย่าให้มีเวลาเหลืออยู่แม้แต่นาทีเดียวก็ไปทางใต้ด้วยที่นราธิวาส อ๋อก็ทำแบบที่ทำอยู่เนี่ยค่ะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ มันไม่มีหยุดไม่มีเกษียณหรอกทำจนตายนั่นแหละเพราะว่าสามจังหวัดภาคใต้เขาเพิ่งไปเริ่มได้อำเภอหนึ่งตอนนี้กำลังจะลงไปทำอีกอำเภอหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวย้ายไปจังหวัดยะลาแล้วย้ายไปจังหวัดปัตตานีแล้วก็จะสอนหนังสือเด็กมัธยมอ่ะก็ถือว่าสอนเด็กมัธยมหรือว่าสอนเด็กในสถานพินิจยังดีกว่าสอนเด็กมหาลัยเพราะว่าคนพวกนั้นเขาอาจจะกลับตัวเป็นคนดีได้อันนี้คือ art art of communication นะเป็นการ ถ้าเราสามารถสื่อให้เขาได้เนี่ยให้ให้เขามีแรงบันดาลใจให้เขาอยากเป็นคนดีได้เนี่ยอันนี้ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะคะ เออใช่ค่ะถ้าคนก็ต้องบอกว่าพี่เป็นคนมีพลังมาก มันมีความสุขมันสนุกอะค่ะคือเวลาเราทำงานเนี่ยนะคะไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยถึงที่เมืองไทยก็เหอะหรือที่แอฟริกาก็เหอะเราไม่ได้คิดถึงตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงเงินเดือนไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะทำเพราะว่าเราอยากจะทำเราสนุกที่จะทำนะคะพอเราตัดไอ้ของพวกนี้ออกหมดเนี่ยเราจะมีพลังเยอะมากเลยเราไม่กังวลอะไรค่ะไม่ได้กังวลว่าเงินเดือนเดือนนี้จะใช้พอหรือเปล่าใช้ไม่พออยู่แล้วเอาจากที่บ้านมาใช้อยู่แล้วนะคะงั้นเราก็ใช้ไม่พอเราก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อายด้วยเพราะว่าเอาที่บ้านมีให้ใช้เราก็ใช้สิแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปใช้ในทางที่เหลวไหลอะไรแต่พอถือว่าถ้าเราถ้าเรา ปลดความเป็นตัวตนออกเนี่ย เราจะมีพลังมากค่ะ นั้นพี่เป็นคนที่มีพลังมากจริงๆเพราะว่าไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยค่ะ เอ่ออาจจะเป็นเป็นสิ่งเล็กๆที่คนมองนะคะอย่างไปช่วยเหลือชาวบ้านสามสิบคนให้เขาเก็บเกี่ยวสมุนไพรออกมาส่งมาที่โรงงานมันเป็นของเล็กก็จริงนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่ทำก่อให้เกิดความสุขพอเราไปเจอพวกเขาเรามีความสุขเหมือนในแอฟริกาเนี่ยไปเจอพอลงเครื่องบินลงที่แอฟริกาเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วคิดว่าเออเนี่ยนะที่ที่เราได้เหมือนกับมาปฏิบัติธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะจริงๆได้มาทำงานสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราที่เราชอบก็คือช่วยคนสอนให้เขาทำยาอันนี้คือคือสิ่งที่เราอยากทำ เราต้องมีความสามารถในการเป็นผู้จัดการให้ได้ผู้จัดการก็คือการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันก็คือการ integrate สิ่งต่างๆเข้าด้วยกันถ้าเราเชื่อมโยงไม่ได้มันจะมันจะงานเป็นชิ้นเนี่ยมันจะไม่ออกมาหรอกค่ะ หน้าที่เราเภสัชกรใช่เราอาจจะผลิตยาเราจะอาจจะอะไรแต่ว่าต้องทำให้จบสิคะให้มันครบวงจรสิคะเราไม่ได้หมายความว่าเราให้เราไปก้าวก่ายหน้าที่คนอื่นนะคะแต่ว่าใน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 บริบทตรงที่เราทำเนี่ยมันครบหรือยังเราไม่ใช่สักแต่ว่าแค่ทำยาออกมาเป็นยาเม็ดเป็นยาแคปซูลเป็นแผงอะไรต่างๆจบมันไม่ใช่แค่นั้นนี่คะตอนที่เข้าไปทำงานใหม่ๆก็ไม่ได้คิดอยู่ค่ะว่าฉันจะต้องทำงานนี้จนเกษียณคือไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วนะคะตรงนั้นน่ะเลิกคิดไปเลยอะเป็นคนที่ไม่ได้แคร์กับปริญญาเงินเดือนอะไรทั้งนั้นนะคะ เชื่อไหมคะว่าไม่เคยไปรับปริญญาที่ไหนเลยค่ะปริญญาตรีโทเอกได้มาไม่เคยไปรับสักที่เลยค่ะเพราะไม่คิดว่าตรงนี้มันมีความหมายอะไรปริญญาคืออะไรก็แค่ใบผ่านทางใบหนึ่งเท่านั้นเองชีวิตเรามันขึ้นอยู่กับการกระทำเรามากกว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวปริญญานะคะเพราะเป็นคนที่ ถ้าถ้าพูดว่างกอะไรไหมงกเรื่องเวลา อ่าเพราะว่าคิดว่าเวลาแต่ละนาทีเนี่ยเราเอากลับคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยเราต้องใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดมากที่สุดไม่ใช่เพื่อตัวเองนะคะเพื่อคนอื่นนะคะเพราะสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองยังไงมันก็ไปกับเราเวลาเราตายไปแต่ถ้าเราทำเพื่อคนอื่นมันยังเหลืออยู่อะค่ะ มันก็ยังมีประโยชน์นะ